HomeKitMaker คิดครบจบเรื่องบ้าน สวัสดีครับ วันนี้ทีมงานมาพบกันที่เศรษฐสิริพัฒนาการ 41 กันครับผม มี 3 ส่วนไฮไลท์ดังนี้ครับ 1. ส่วนพื้นที่ด้านขวา ลงเข็มหกเหลี่ยม ทำโครงสร้างกันดินสไลด์ ปูแผ่นพื้น ยกปรับระดับพื้นและฝาบ่อ งานระบบประปาน้ำดีน้ำเสียครับ 2. ส่วนลานซักล้าง ลงเข็มไมโครพาย I22 ทำโครงสร้างฐานรากต่อหม้อคาน เทพื้นและกระเบื้อง 3. ส่วนพื้นที่ด้านซ้ายและด้านหน้า ลงเข็มหกเหลี่ยม ทำโครงสร้างกันดินสไลด์ ยกปรับระดับพื้น ก่อขอบ เทพื้นคอนกรีตสแตมป์ เรามาดูขั้นตอนการทำกันครับ สเต็ปที่ 1 รื้อถอน ปรับพื้นที่ ทีมงานได้ทำการรื้อ clearing พื้นที่เดิม หรือแผ่นพื้นเดิมออก ถากดิน วางแนวการลงเข็มหกเหลี่ยม เพื่อเตรียมการทำแนวกันดินสไลด์ สกัดพื้นลานซักล้างด้านหลัง เตรียมความพร้อมในการนำวัสดุเข้าหน้างานครับ สเต็ปที่ 2 งานระบบโครงสร้างฐานราก ส่วนลานซักล้างด้านหลัง ทีมงานได้นำเครื่องตอกเข็มไมโครพายเข้าสู่หน้างานด้านหลัง ลงเข็มตามตำแหน่งที่ mark ไว้ เมื่อได้ระดับโบเขาแล้ว ทำการเทตอหม้อ วางเหล็กคาน เทโครงสร้างฐานรากและพื้น จบพื้นที่นี้ด้วยการปูกระเบื้องให้เรียบร้อยครับ สเต็ปที่ 3 งานกำแพงกันดินสไลด์ ต่อระบบประปา ลงทรายบดอัด ส่วนพื้นที่ด้านข้างโดยรอบอาคาร หลังลงเข็มหกเหลี่ยมลึก 2 เมตร ทุกระยะห่าง 1 เมตร ได้วางเหล็กและเทกำแพงกันดินสไลด์ โดยใช้ปูนผสมที่ได้มาตรฐานจากแผ่นปูน จากนั้นจึงทำการตรวจเช็คระบบประปา น้ำดีน้ำเสีย สเต็ปที่ 4 เทพื้นคอนกรีตพิมพ์ลาย หลังจากที่เราได้ทำการก่อขอบอิฐประสาน บดอัดพื้นที่ด้วยเครื่องตบดินแล้ว จึงทำการติดตั้งอุปกรณ์ป้องกัน วางเหล็กไวเมตร เทพื้นคอนกรีตสแตมป์ ปาดให้เรียบ เช็คระยะและระดับให้ดี รอพื้นผิวแห้งหมาดๆจึงทำการโปรยผงสี และปั๊มลายลงไป และทำการลงน้ำยาเคลือบผิวช่วยยืดอายุการใช้งาน พยายามกลิ้งน้ำยาให้ครบทุกจุดครับ
ได้ข้อมูลมาจากทาง Facebook เพื่อนในกลุ่มอะไรอย่างเงี้ยที่เขาอาจจะเคยตามเพจอะไรพวกเนี้ยฮะเลยขึ้นมาจริงๆก็เลือกดูหลายๆเจ้านะฮะเลยพยายามที่จะหาหลายๆเจ้าแล้วก็ดูจาก เขาเรียกอะไรดูจากวิธีการอ่ะการทำการอะไรอย่างเงี้ย ก็รู้สึกว่าคุณต้นเนี่ยจะเป็น ลักษณะที่ไม่เหมือนกับคนอื่นอ่ะก็คือมีการวางเข็มการอะไรอย่างเงี้ยดูแล้วมันค่อนข้างที่จะแข็งแรงมากกว่า ช่วงที่ทำช่วงแรกก็อาจจะตะกุกตะกักนิดนึงนะที่เราทราบก็คืออาจจะเรื่องของ ทีมช่างแหละผมก็จะว่าเรื่องเป็นของทีมช่างแล้วก็ พยายามรีบแก้ปัญหาให้นะฮะก็คือพยายามเปลี่ยนช่างที่มีฝีมือนะครับช่างชุดสุดท้ายนี่แหละชุดล่าสุดเนี่ยก็ เข้ามาแล้วก็ปรับแก้ เรื่องงานอะไรต่างๆก็ เป็นไปตามที่คิดไว้นะครับอันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะฮะที่ช่วยติดตามเหมือนกับว่าช่วยแก้ปัญหานะครับให้เราได้นะครับเราได้ทีมที่ดีอ่ะมันก็ ทำให้งานมันราบรื่นนะฮะมันก็จะเสร็จเร็วขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ